สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรวรรณมามะค่ะ จากสำนักงานเกษตรอำเภอหัวไทรนะคะ วันนี้เป็นคลิปที่2ค่ะ จะมาสาธิตนะคะ วิธีการตัดแต่งกิ่งมะนาวนะคะ เพื่อป้องกันการเกิดโรคและก็ตัดแต่งกิ่งให้สวยงามนะคะ จะทำกันอย่างไรนั้นนะคะ เดี๋ยวจะมีผู้สาธิตค่ะ เป็นคุณวัชระพงศ์ขุนจันทร์นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการสำนักงานเกษตรอำเภอหัวไทรนะคะ จะมาสาธิตวิธีการตัดแต่งกิ่งมะนาวให้สวยงามนะคะ มาให้ติดตามกัน จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวมาติดตามกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีนะฮะวันนี้ก็พอดีเห็นมะนาวต้นหนึ่งนะครับโทรมมากนะฮะก็เลย จะสาธิตวิธีการตัดแต่งกิ่งมะนาวอันนี้เป็นพันธุ์แป้นลำไพนะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะฮะว่าจะแต่งยังไงนะครับ กิ่งที่อยู่กลางกอนะฮะจริงๆแล้ววิธีการตัดแต่งนะครับ กิ่งที่ต่ำกว่า30เซนเราไม่ควรจะเก็บไว้นะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ เราก็จะแต่งเปิดทรงไอ้พวกกิ่งที่มันเป็นเขาเรียกว่ากิ่งปฏิปักษ์นะครับ น้องมีมาซูมใกล้ๆก็ได้ครับ ไอ้พวกอย่างนี้นะฮะ อันนี้คือกิ่งปฏิปักษ์นะครับ พวกอย่างนี้เราต้องแต่งออกทั้งหมดนะฮะ เดี๋ยวเราจะไว้แค่กิ่งเมนกิ่งนี้นะครับ ด้านล่างเราจะแต่งทั้งหมดนะฮะ โอเคนะครับ การพุนนิ่งนะครับ มันก็จะมีข้อดีก็คือมันจะช่วยเรื่องของการรักษาโรคด้วยนะครับ โดยเฉพาะในตระกูลแป้นลำไพนะครับ พวกนี้จะไม่ทนแคงเกอร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยการแต่งกิ่งนะฮะจะเป็น วิธีกลที่ช่วยได้ เยอะพอสมควรนะครับ
ถ้าหลังจากนี้เราต้องใช้ ปุ๋ยอะไรไหมคะ เราต้องใส่ปุ๋ยอะไรไหมคะ
หลังจากนี้ก็ใช้เป็น ปุ๋ยสูตร 2577 ก็ได้ครับ เพื่อที่จะเร่งการเจริญเติบโต ของยอดอ่อน หรือไม่ก็เป็น 2174 นะครับ
คือหลังจากตัดแต่งนี้เราสามารถใส่ปุ๋ยได้เลยไหม
ได้เลยฮะ ใส่ได้เลยครับ อันนี้เป็นแค่การแต่งทรงนะครับ ไม่ได้แต่งเพื่อที่จะทำดอกนะฮะ ถ้าแต่งเพื่อทำดอกเราจะเด็ดยอด เราจะตัดยอดอีกนิดนึงนะครับ วิธีการทำดอกก็คือ แค่นี้นะครับ ตัดยอดออกแค่นี้นะครับ ตัดทั้งทรงพุ่มเลยนะฮะ อย่างนี้เราแค่แต่งเพื่อที่จะบำรุงต้นนะครับ พยายามตัดให้ชิดต้นนะครับ ตัดให้ชิดต้นที่สุดนะครับ ในการตัดโคนนะครับ นี่แหละ กิ่งนี้ค่อนข้างใหญ่นะ เตี้ยไป คือที่เราไม่ไว้กิ่งเตี้ยนะฮะเพราะว่า พวกตัวนี้แหละจะเป็นตัวสะสมโรคนะครับ กิ่งมะนาวเราสามารถที่จะตัด เขาได้ที่ ความยาวนะครับ ไม่เกิน1 ใน 3นะฮะ หากกิ่งเขายาว สมมุติกิ่งเขายาว3 เมตรเนี่ยเราสามารถตัดออกได้ถึง1 เมตรนะครับ อันนั้นใช้ในกรณีที่เราต้องการจะเจาะกะโหลกนะฮะ ก็คือต้องการจะแต่งกระโดง กิ่งกระโดงให้สั้นลงนะครับ เนี่ยเวลาแต่ไว้ทำดอกอะตัดแค่นี้เอง ตัดทิ้งแค่นี้ จริงๆแล้วตัวนี้สามารถพาไปชำข้อได้นะครับ
ค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็บ้านไหนที่มีต้นมะนาวแบบนี้นะคะแล้วก็ ก็ลองนำไปตัดแต่ง กิ่งกันดูนะคะสำหรับ สำนักงานเกษตรอำเภอหัวไทรนะคะก็ขอจบการนำเสนอคลิป ตัดแต่งกิ่งต้นมะนาวเพียงเท่านี้ไปก่อนนะคะติดตามได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ